ในการก่อสร้างของประเทศไทย ไม้อัดนับเป็นหนึ่งในอุปกรณ์สำคัญที่ถูกนำมาใช้ในการก่อสร้าง ทั้งในส่วนของการนำมาใช้เป็นไม้แบบหล่อเสา เทพื้นคอนกรีต งานฐานราก และงานก่อสร้างทั่วไป โดยหากแบ่งตามลักษณะการใช้งานแล้ว เราอาจแบ่งไม้อัดได้เป็น 3 ประเภทกว้างๆ คือ ไม้อัดสำหรับใช้งานภายนอก ไม้อัดสำหรับใช้งานภายใน และไม้อัดสำหรับใช้งานชั่วคราว ซึ่งกระบวนการผลิตไม้อัดนั้น เริ่มตั้งแต่การตัดท่อนซุงให้มีความยาวตามขนาดที่ต้องการ แล้วกลึงปอกให้ได้เป็นแผ่นไม้บางๆ มีความหนาตั้งแต่ 1-4 มิลลิเมตร แล้วนำมาอัดติดกัน โดยใช้กาวเป็นตัวประสาน ให้แต่ละแผ่นมีแนวเสี้ยนตั้งฉากกัน เพื่อเพิ่มคุณสมบัติความแข็งแรงของไม้ ให้มีความทนทานต่อแรงบิด แรงเฉือน ก่อนที่จะนำแผ่นไม้ไปอบให้แห้งในเตาอบ จนได้ออกมาเป็นไม้อัดขนาดมาตรฐาน กว้าง 4 ฟุต ยาว 8 ฟุต และมีความหนาตั้งแต่ 4-20 มิลลิเมตร สำหรับไม้อัดที่ใช้กับงานภายนอกนั้น ในปัจจุบันไม้อัดที่เรียกกันว่าไม้อัดดำหรือไม้อัดเคลือบฟิล์มดำนั้น ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในกลุ่มการก่อสร้างอาคารสูง ที่มีการนำไม้อัดเคลือบฟิล์มดำมาทำแบบพื้น แบบเสา งานฐานราก รวมถึงการนำมาใช้ในงานก่อสร้างทั่วๆไป
ปัจจุบันไม้อัดเคลือบฟิล์มดำ ได้รับความนิยมในการ ใช้ในการทำแบบก่อสร้างอาคารสูงๆ เพราะว่า สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้หลายๆ ครั้ง เมื่อเปรียบเทียบกับ ไม้อัดในสมัยก่อน ซึ่งเป็นไม้อัดเปลือยธรรมดาที่ไม่มีฟิล์ม สามารถนำกลับมาใช้ได้เพียงแค่ครั้งหรือ2ครั้งก็ต้องทิ้ง ทำให้เกิดขยะสะสมมากมายและเป็นภาระต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เราจึงสนับสนุนให้ผู้รับเหมาในประเทศไทย หันมานิยมการใช้ไม้อัดเคลือบฟิล์มดำกันให้มากขึ้น เพราะอย่าลืมว่าขั้นตอนการผลิตของไม้อัดเคลือบฟิล์มดำ ตลอดตั้งแต่การเริ่มต้น คือการปลูกต้นไม้ นั่นก็คือเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวบนโลกใบนี้ และเป็นการเพิ่มออกซิเจนไปด้วย เราหวังว่า ทุกท่านคงเห็นความสำคัญ ในสิ่งเหล่านี้ และหันกลับมา นิยม ใช้ไม้อัดเคลือบฟิล์มดำ นอกจากจะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมแล้ว ท่านยังคุ้มค่าในการลงทุนอีกด้วย
ไม้อัดเคลือบฟิล์ม คือไม้อัดที่ผลิตด้วยกาวชนิดพิเศษ และเคลือบเนื้อไม้ด้วยฟิล์ม ทำให้สามารถทนทานต่อการใช้งาน และทนทานต่อการกัดกร่อนจากสารเคมีได้มากขึ้น ทำให้ในการก่อสร้าง ไม้อัดชนิดนี้สามารถเวียนกลับมาใช้ใหม่ได้หลายครั้ง โดยสินค้าในกลุ่มนี้อาจมีชื่อที่ใช้เรียกแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นไม้อัดเคลือบฟิล์มดำ ไม้อัดเคลือบฟิล์มน้ำตาล ไม้อัดเคลือบดำ หรือไม้อัดดำไม้อัดเคลือบฟิล์มเป็นไม้อัดที่สามารถนำมาใช้งานได้หลายครั้ง ซึ่งจำนวนครั้งที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นั้น อาจขึ้นอยู่กับคุณภาพของเนื้อไม้ คุณภาพของกาวและฟิล์มที่ผู้ผลิตแต่ละเจ้านำมาใช้ รวมถึงความถูกต้องในการนำมาใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดผิวฟิล์มก่อนนำมาใช้ การใช้ไม้อัดทั้งสองหน้าสลับกัน เพื่อเป็นการลดแรง stress ของผิวไม้และเนื้อไม้ ด้านที่เพิ่งใช้งานเสร็จ
ครับก็ที่นี่ก็จะใช้งานพื้น post tension เป็นหลักครับ ก็ใช้กับไม้แบบรองพื้น ผม ไม้อัดตัวนี้ก็ มันเป็น 15 มิลผมว่าก็เรื่องการหมุนใช้งานอะไรก็โอเคอยู่ ครับแล้วก็แต่คือต้อง เวลาเทคอนกรีตเงี้ยครับก็คือต้องมีน้ำยาราด ก่อนเทคอนกรีตทุกครั้ง ครับถึงจะรักษาเนื้อไม้ได้ ตัวนี้ก็จะหมุนเรื่องการหมุนเวียนการใช้งานนะครับก็จะหมุนได้หลายรอบถ้าเทียบกับไม้ก่อสร้างทั่วไป ครับผม แล้วก็เรื่องผิวออกมาก็จะเนียน ครับไม่มีเสี้ยนหนามแบบไม่มีเสี้ยนไม้ติดของพื้นอะไรพวกนี้
ไม้อัดเคลือบฟิล์มนับเป็นอุปกรณ์สำคัญในการก่อสร้างอีกชิ้นหนึ่ง ที่นอกจากจะสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ทำให้ลดปริมาณในส่วนของการใช้ไม้อัดแล้ว ในกระบวนการผลิตเอง ไม้อัดเคลือบฟิล์มยังมีส่วนที่ช่วยทำให้สิ่งแวดล้อมของเราดีขึ้น เนื่องจากไม้ที่นำมาผลิตไม้อัดเคลือบฟิล์มนั้นมาจากป่าปลูก ซึ่งต้นไม้เหล่านี้จะช่วยขจัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และผลิตออกซิเจนให้กับโลกของเราได้อีกส่วนหนึ่ง และในกระบวนการผลิตเอง ยังก่อให้เกิดมลภาวะที่ต่ำกว่าการผลิตคอนกรีตและเหล็กอีกด้วย ซึ่งในกระบวนการก่อสร้าง การเลือกสรรอุปกรณ์ให้ตรงกับคุณภาพ ราคา และรูปแบบของงาน รวมถึงการใส่ใจสิ่งแวดล้อม ก็นับเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนจะมองข้ามไปไม่ได้ ซึ่งไม้อัดเคลือบฟิล์มเองก็เป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งชนิด ที่ทุกคนควรหันมาทำความเข้าใจให้ดียิ่งขึ้น เพื่อประโยชน์กับงานก่อสร้างของตัวคุณเองครับ